ขยับไปที่หมอโอ๊คสมิธนะคะ ที่ก็ยอมไฟเขียวค่ะ ให้ภรรยาคนสวยอย่างพี่โอปอล์ปณิสราเนี่ยแต่งตัวเซ็กซี่แซ่บได้แบบเต็มที่เลยนะคะ พร้อมกับเผยเคล็ดลับการเลี้ยงลูกน้องอลินอลันให้เป็นตัวของตัวเองอย่างชัดเจนอีกด้วยค่ะ นับวันยิ่งสวยแซ่บนะคะ หลังคุณแม่ลูกแฝดโอปอล์ปณิสราอวดหุ่นพร้อมเพรียวทำเอาไอจีลุกเป็นไฟเลยค่ะ เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ภาพที่ใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ จนทางด้านสามีเนี่ยคุณหมอโอ๊คสมิธก็ต้องเข้าไปคอมเมนต์แซวภรรยาสุดที่รักเลยละค่ะ ล่าสุดนะคะหมอโอ๊คก็เผยว่าไม่ได้มีการบังคับการแต่งตัวของโอปอล์ที่เห็นว่าใส่ชุดว่ายน้ำอวดหุ่นโชว์ก็เนื่องจากภรรยาทำเพื่องานของตัวเองค่ะ ขณะที่โอปอล์ก็บอกขำๆนะคะ ว่าพอลูกเห็นรูปเนี่ยก็ไม่เชื่อว่าเป็นแม่ค่ะ พร้อมกันนี้ก็ยังเล่าถึงพัฒนาการของน้องอลินอลันนะคะ แล้วก็วิธีการเลี้ยงให้เป็นตัวของตัวเอง ที่มีความชัดเจนแบบคนละขั้วไปฟังเสียงทั้งคู่กันค่ะ
ไม่เลยพี่โอไม่เคยยุ่งคือคนจะชอบเข้าใจว่าพี่โอจะต้องบังคับปอเรื่องกินเรื่องแต่งตัวไม่มีเลยอะค่ะ
เราเคารพกัน ก็สวยดีครับก็ถึงก็เห็นตั้งแต่เขาไปถ่ายละเขาก็เอามาอวดอะไรอย่างเงี้ยก็ตามบริบทเนาะ
ใช่ ซึ่งอันนั้นเป็น product ปอเองถ้าบทบาทในบ้านปอจะเป็นแม่ที่อยู่กับลูกตลอดเวลาและลูกจะรู้สึกว่าปอเป็นเพื่อนหรือบางทีปอจะดูเป็นแม่ติงตองสำหรับลูกแต่พี่โอเขาจะมีกฎเป็นที่น่าเคารพลูกจะเกรงใจแต่พอโตขึ้นมาตอนนี้เขามีความคิดเป็นของตัวเอง 100% แล้วเราอ่ะคุยกันมาตลอดว่าเราจะให้ลูกเป็นตัวของเขาเอง
ใช่ใช่
100% เราเป็นพ่อแม่ไม่ได้เป็นเจ้าของเขาเรามีหน้าที่แค่ support ในทุกทางที่เขาอยากจะทำ